นะครับ เพิ่งรู้เมื่อกี้นะครับ สดๆเลยนะครับพูดจากใจนะครับก็ วันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมจะจบพร้อมเพื่อนนะครับแต่รับปริญญาคนละปีนะครับก็เราก็จบพร้อมกันนะครับแล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับรุ่น665ของเราเนี่ยมีทั้งผู้บริหารนะครับผู้อำนวยการ2ท่านผู้จัดการ1ท่านรองผู้อำนวยการ1ท่านและยังมีอีกหลายๆท่านที่เตรียมที่จะเป็นขึ้นบริหารผู้บริหารเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆให้ทุกคนได้เชื่อมั่นว่า สาขาที่เราเรียนอยู่มหาลัยที่เราเรียนอยู่ นะครับคือมหาลัยแห่งคุณภาพเราจบไปแล้วนะครับทุกคนย่อมเห็นคุณภาพของเราเห็นศักยภาพของเรา นะครับผมก็ อยากจะให้แรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับทุกๆคนนะครับที่จะสู้ต่อไปนะครับการเป็นผู้นำนั้นว่ายากแล้วนะครับการเป็นผู้บริหารก็ยากกว่า เราอาจจะต้องเลือกเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างนะครับอันนี้สิ่งหนึ่งก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดให้กับทุกๆคนนะครับวันหนึ่งที่ทุกคนขึ้นเป็นผู้บริหารจะต้องเจอกับ อำนาจ และถ้าใครไม่เรียนรู้ว่าอำนาจมันหอมหวานเนี่ยคุณอาจจะหลงในอำนาจก็ได้ แต่อำนาจมันมีวันหมดอายุ อำนาจมันมีวันหนึ่งที่จะต้องสูญสิ้นแล้วเราก็จะกลับไปสู่คนธรรมดาคนหนึ่ง ฉะนั้นเราจะเป็นผู้บริหารมช.สอนเสมอว่าเรา คือ ถ้าเราคือเสาหลักของล้านนานะครับ ฉะนั้นเนี่ยแต่เราจะไม่ทะนงตัวเราจะถ่อมตัว เพื่อชุมชนเพื่อสังคม อันนี้คือสิ่งที่มช.อบรมทุกท่านมาเสมอ และผมก็อยากจะบอกว่า ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์นะครับป.ตรีด้วย ศึกษาอารีดังจะบอกเสมอว่าแม้ว่าไม่เด่นไม่ดังไม่โก้ไม่หรู เป็นคุณครูที่รักของนักเรียน นะครับแม้ว่าคณะศึกษาศาสตร์เราอาจจะไม่เด่นไม่ดังเหมือนกับคณะอื่น แต่เราสร้างโลกนี้ ผมก็จะขอยกโค้ดบ้างนะครับเห็นทุกท่านยกมาหมดแล้วนะ ก็ยกของเนลสันแมนเดลาที่บอกว่า education is the most powerful weapon to change the world การศึกษาคืออาวุธที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ ทุกคน จะไปเปลี่ยนแปลงการศึกษาเรา การต้าน ไม่ใช่จุดที่จะสามารถทำได้ แต่การเข้าไปในระบบต่างหากคุณถึงจะมีอำนาจที่จะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ขอให้คนอดทนอดกลั้นและเป็นผู้บริหารต่อไปสุดท้ายผมขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาพวกเราสิ่งที่เราเหนือกว่าหลายๆที่อื่นนะครับอาจารย์ของเราเป็นผู้บริหารหมดนะครับสิ่งที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดเรื่องของมุมของการบริหารสถานศึกษาซึ่งเราอาจจะไม่ได้เจอหรือไม่เคยเจอและเราอาจจะเจอในอนาคตจากหลายๆบริบทโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญมากๆคือ skill ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดให้กับเราเพื่อเรานำไปปรับใช้ในการบริหารในอนาคตนะครับขอบพระคุณทุก คนนะครับขอทุกคนได้โชคดีนะครับ แล้วก็ ขอให้น้องๆที่จะเป็น ประสบความสำเร็จนะและขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นผู้บริหารด้วยกัน และเราก็จะจับมือกันเพื่อเปลี่ยนแปลงการศึกษาของประเทศนี้ต่อไปขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์มหาบัณฑิต